เอามาช่องภาพปุ๋ยหมูค่ายกินกแกสวัสดีค่ะทุกคนขณะนี้เวลาประมาณตี 5นะคะแอปปอก็จะเดินทางไปที่อยุธยาค่ะ ลุกจากเจียงใหม่ไปอยุธยาเลยเจ้า ก็คือลองท้องกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปค่ะ เซลฟี่กับคุณแม่ซะหน่อยนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนถามว่าแม่ไปไหนแม่ไปไหนนี่ค่ะ แม่เป็นตากล้อง เดินทางกันต่อค่ะทุกคนตอนนี้แอปปอก็ตื่นแล้วนะคะ หน้าตาสดใสมากเลย หลับตั้งแต่เชียงใหม่ถึงลำปางค่ะ อันนี้ก็เป็นถนนเส้นลำปางนะคะ วันนี้พ่อแอปปอก็เป็นโซเฟอร์ให้เหมือนเดิมนะคะ โซเฟอร์รูปหล่อเฮ ดูบรรยากาศข้างทางกันเถอะค่ะ หนาวนี้ที่เหนือนะคะ เราก็จะเห็นหมอกลงจางๆที่ภูเขา ก่อนที่จะพาไปภาคกลางนะคะ ก็มาดูวิวบรรยากาศของภาคเหนือกันก่อนค่ะ วิวสวยๆต้อนรับการเดินทางค่ะ จากนั้นก็มาแวะพักกันก่อนค่ะ พักเติมพลังนะคะ เนื่องด้วยข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะคะ ก็เลยมากินข้าวเช้าก่อนเลย มีพี่นุ่นก็นั่งข้างๆแอปปอนะคะ วันนี้เดินทางไปด้วย ส่วนพ่อกับแม่นั้นก็นั่งกินข้าววนไปค่ะ แอปปอนั้นไม่กินแล้วค่ะ เพราะว่ากินอิ่มแล้วนะคะ เมื่อเช้าตรู่นะก็เติมพลังด้วยชาเขียวน้องรักนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกันไปต่อ Go go เดินทางเข้าตากนะคะ ตอนนี้น้องฝนก็ต้อนรับซะเลย ฝนหลงหรือเปล่าเนี่ยอยู่ๆก็มาตก แต่ไม่เป็นไรค่ะ มอบความชุ่มฉ่ำนะคะ ให้กับการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ แอปปอก็ให้กำลังใจโชเฟอร์นะคะ บอกว่าพ่อสู้ๆนะ เดินทางอีกหลายร้อยโลเลย แวะมาส่งของกันก่อนค่ะ เห็ดลมทอดสมุนไพรนะคะ วิถีแม่ค้าค่ะ เดินทางไปไหนนะคะ ก็ติดไปด้วยนะ แต่ว่าส่งของก่อนค่ะ ก่อนที่จะเดินทางไปต่อนะคะ มาอุดหนุนเห็ดลมทอดสมุนไพรของแอปปอได้นะคะทะดานตอนนี้อยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ โอ้ใกล้เข้าอยุธยาเข้าเต็มที่แล้วนะคะ ก็มาแวะพักพักเครื่องกันก่อนค่ะ มาดูปลาคาร์ฟกันก่อนเลยแอปปอก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ เพราะว่าใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่น้องปลาคาร์ฟผู้น่ารักนะคะ ยืนดูกับเด็กน้อยค่ะ ลูกของเพื่อนแอปปอเอง วันนี้น้องเขาก็เดินทางไปกับแอปปอด้วยนะคะ ตื่นเต้นกันไม่ใช่น้อย ดูปลาคาร์ฟกันนะคะ มาดูที่อยุธยา เอ้ยไม่ใช่ นครสวรรค์สิ แวะพักเป็นจุดสุดท้ายนะคะ นี่คือน้องมาขอกินไอติมค่ะ น้องกินของหวานเย็นไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าจะไอนะแอปปอก็เลยบอกอ่ะอันนี้เอาไปให้นิดนึงนะคะ ให้เยอะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องไอนะคะ แต่เด็กอยากกินอ่ะทำไงได้นะคะ ความน่ารักของน้องมันโดนใจ เดินทางกันต่อค่ะ ลุย ตอนนี้นะคะก็น่าจะเข้าใกล้อยุธยาเต็มที่แล้วค่ะทุกคน โอ้โห รู้สึกใช้เวลาเดินทางยาวนานมากเลย 7-8 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะมาถึงนะ ลุกตั้งแต่เจ๊านะคะ จากเจียงใหม่ลุกมาที่อยุธยาเลยเจ้า ก็จะเข้าสู่วังน้อยนะคะ ก็คือปอจะไปรับใบนะ วันนี้ตัดคลิปช้าหน่อยเพราะว่ายุ่งๆค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ก็ขอตัวไปพักก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน อยุธยาแอปปอมาแล้ว บ๊ายบาย